ดูพี่ฟิล์มจะทำอะไรครับผมวันนี้ มาเล่นไกลครับวันนี้มาดูพี่ฟิล์มจะทำอะไรครับ
ยังไงพี่ฟิล์มขึ้นรถหน่อย
คุณพ่อว่าจะลองให้พี่ฟิล์มขึ้นรถดูนะครับ
ปัญหาไม่ยอมครับดูครับ
ภาษาไม่ยอมครับ
บอยทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับอยู่แล้วครับในช่อง Fuji Channel นะครับ
ขึ้นได้ไหมนี่
ดูครับสุพรรษาไม่ให้ขึ้นครับ
ช้างน้อยเสร็จหมดครับ
อะไรคือแสน
โอ้ ช้างน้อยเสร็จลูก เอาไปเอาไป เห็นพี่กันเลย กันเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาไปรถก่อนขึ้นรถเร็ว
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก็ทำดูก็ทำ
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอ๊ะ สา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
วันนี้ก็มาเล่นกันไกลเลยนะครับผม ก็เลย
เห็นพ่อเห็นพ่อ
ให้พี่ฟิล์มขึ้นรถหน่อยสุพรรษาไม่ขึ้นเลยครับ
เห็นพ่อดีกว่า พ่อเนาะ
ใครจะค้นไว้
สาเห็นพ่อด้วยลูกเห็นพ่อแล้ว สาเห็นพ่อแล้ว
ไปนอนกันอีกแล้วครับ
สาไม่ยอมเห็นพ่อเลย
นอนอีกแล้ว ดูทำดูทำครับ
เอ้ย เอ้ย สา
ไม่สนใจ
สาไม่สนเลย สาช่วยด้วยสา อ้าย
โอ้แพนด้ามาแทนครับ แพนด้ามาช่วยแทนแล้ว
เฮ้ยช่วยเร็ว ดันช่วยพ่อเร็วสา สาส่งรถเข็นแล้วสา ตัวรถเข็นลูกตัวรถเข็นพี่พยายามจะดึง ทีมเข็นพ่อทีมเข็นพ่อ เข็นเข็นเข็นสนุกสนุก สนุกสาสนุก
ในภาษาครับไม่ให้เข็นเลยครับผม
สาสนุกไหมสา สาเอ้ยสา ดันสา
หาแค่เข็นก็ไม่ให้เข็นนะครับ
สาเร็ว เข็นพ่อเร็วเข็นพ่อมาสา สามาลงมาสา
น่ารักมากเลยครับผมภาษา
สามาลงมาสามา
ไม่ยอมให้พี่ฟิล์มทำอะไรสักนิดเลยนะครับ ดูครับ
โอ้โห
อะ
อะไร
ดูครับเขาวิ่งตามครับ
โอ้ยโอ้ยสาเข็นพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยสาโอ้ย
เบียดพี่ฟิล์มบอกครับไม่ให้ยิ้วครับผม
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ไม่ให้เข็นครับ
โอ้ยพอลงแล้ว โอ้ย รับเลยนะรับเลยนะ
วันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้านะครับผม แต่ว่า ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ลมเย็นสบายมากครับ เลย พามาถ่ายคลิปหน่อยครับผม ไกลๆหน่อยครับ ไป ที่ลาดยาง มีแต่คนรัก
กลับบ้าน
แพนด้า มานี่
แพนด้ามาแพนด้า มาเข้าซอยนี้ดีกว่า แพนด้ามาพ่ออุ้ม
ดีใจครับดีใจได้ออกมาเล่นครับสุพรรษา ช้างที่ชอบ เดินครับชอบวิ่ง โอ้ยไปแล้ว ไปแล้วดูครับ
เฮ้ย
ดาวิ
เออ
โอ้ สุพรรษา เดินมาเบาหน่อยเดินมาเบาหน่อย ไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นทางสวนหญ้านะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตรงลาดยางนะครับผม แพนด้าก็มาได้ทุกคลิปเหมือนกันนะครับแพนด้า โอ้โห ดูเขาวิ่งเต็มถนนเลยนะครับ สุพรรษา ไปเร็วเร็วเร็วคนเข้าไปหมดแล้วไปเร็ว ไปเร็ว
มาเร็ว
<laughs> ดูวิ่งครับ สุพรรษานี่เขาชอบเป็น ช้างที่ล่าเริงทั้งวันนะครับทุกวันครับ วันไหนที่พี่ฟิล์มไม่อยู่นี่โอ้โห เหงาเลย ทางไหนพ่อ ทางนี้ดีกว่า
มาเลยสา
เอ๊ะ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 
What the
เดี๋ยวพักเหนื่อยกันก่อนครับ เหนื่อยตัวนี้มา เหนื่อยพักเหนื่อย
พักเหนื่อยก่อนเอา
เหนื่อยก่อน เดินไกลครับวันนี้ เอานั่งลง พักเหนื่อย
นั่งแล้วสานั่งแล้ว ไม่เหนื่อยป่ะ
นั่งลงดีๆ นั่งลง พักเลยพักเลย อ้าวจัง อะไรเนี่ยอะไร แพนด้าดิแพนด้ามายังลูกแพนด้า
นั่นมันข้างหลัง
นั่นดิยังหลังหอน
แพนด้านี่แพนด้า
ดาวนี่ด้าเออเหยียบค่ะ
มาเลยลูกมา
แพนด้าก็
เพื่อนหายไปไหนหมดวะ
ตามได้ทุกคลิปเหมือนกันนะครับ
ซีนินไปไหน
ทีนี้ไปไหนวะทำไมทิ้งเพื่อนเลย ทิ้งพี่ได้ไง
สนินทิ้งแพนด้าครับผม
ทีนี้ทิ้งพี่เลย
สนินมาด้วยกันแต่ว่า กลับไปกับใครไม่รู้ครับ
สงสัยมันชอบผู้บ่าวแล้ว
แพนด้าก็เลยมาคนเดียวครับ
ติดผู้บ่าวโอ้ยสินินเนี่ยฮะน้องแพนด้าทิ้งหนูอยู่คนเดียวนายเนาะ
นาย นายอะไร
กินหญ้าเหรอหิวหญ้าเหรอ
โอ้ กำลังถ่าย
หิวหญ้าเหรอคะ หิวหญ้าเหรอ
ดูครับ หันแต่ก้นให้ครับสุพรรษานี่
ข้ามไปไหนอีกข้ามคนไปไหนอีกข้ามคนไปไหน
ดูครับ
คนไปไหน
เอ้ย
บังลมให้หรือเปล่า
ข้ามคนไปไหน
ชอบครับ
ดูตามครับ
ข้ามคนไปไหนนั่งทับพ่อขี้แตกแล้วนี่
โอ๊ย เออเอออย่าปาด
แพนด้าตัวขี้แตกแล้วแพนด้า
เอ้ยโดนด่า
เอ้ยเหยียบแพนด้าเหยียบแพนด้าเอ้ย เกือบเหยียบแล้วแพนด้าเองขี้แตกไหม มานี่แล้ว นี่
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ทำ <laughs> ด้าก็น่ารักนะครับ
เป็นคลิปกันไหม นะ <laughs> ไปกันพันษาเลยไป รถพันษา
แพนด้าเนี่ย จะไม่กลัวสุพรรษาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกฮีโร่นี่กลัวแล้วครับ ไปแล้ว
หิวหญ้าแล้ว
กินยาแล้ว
อะไรนะ
หิวหญ้าแล้ว
ดูยาเราบอกสายเราดิ
กินต้นไม้อีก
ไปพวกเรา
ไปละ
ทางต่อหายเหนื่อยแล้ว
มา
ไป
ตามมาลูกมา
ออกเดินทางต่อ
ตามมาลูกมา พอแล้วลูกมา
สา
กินที่บ้านไปกินที่บ้าน
อุ้ย ไปเอาต้นไม้มากินอีกแล้ว
ได้กินไปต้นไม้ต้นไม้สมุนไพรกินก่อนเอา นั่นแหละสด
กินต้นไม้ที่ ตาเอไปตัดมานะครับผม
ไม้สมุนไพร
เป็นไม้ที่เอาไว้รักษา ช้างนะครับ
โดยพี่ฟิล์มมา เอามาทำไมไม้น่ะโอ้
เออ
ไม่เห็นอยู่ใกล้ครับ
เอ้ย
โอ้ระวัง
เอ้ย
อยากโยนก็โยนเนาะสุพรรษานี่ มันจะโดนคนน่ะ
เอ้ย
ดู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  สุพรรษานี่เล่น เล่นแล้วครับ
พี่ฟิล์มเป็นแผลอีกนะ
ดูครับดูเขาจะจับเอาไม้ไปกินด้วยครับ
เอ้ย เอ้ย
มันจะโดนคนนะสา
เย้
<laughs> ดูครับดูครับ จับไม้มาด้วย เออ เอ้ย <laughs> มันจะโดนคนน่ะ จะโดนพี่ฟิล์มเด้อ เดี๋ยวพี่ฟิล์มเจ็บไหน มันทำหน้าตาครับไม่พอใจแล้ว ทำหน้าตาไม่พอใจแล้ว
กินไม่ได้แล้วนี่น่ะ
เนาะ ไม้เขากินก่อนแล้ว มันเป็น ช้างที่เขากินก่อนแล้วนะครับ
เป็นไม้สมุนไพรไง
ไปกลับบ้าน
กินแต่กิ่งที่พอกินได้ก็พอแล้วไป
ไป
ยังมีการหันมาสงสัยหาไม้อยู่ครับ เดินเร็วมากเลยสุพรรษา ไม่ได้เดินนะครับวิ่งเอาอย่างเดียวครับสุพรรษานี่
นี่เดี๋ยวด่านี่ เย้หายแล้วใกล้เลย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ในช่อง Fuji Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Let's go.